วันนี้โมจะมาทำอ่องปูนะคะ เป็นเมนูอาหารของทางภาคเหนือค่ะ เริ่มต้นด้วยการล้างปูนาให้สะอาดก่อนนะ จากนั้นให้ดึงก้ามและดึงขาออกจากกระดองค่ะ ขั้นตอนนี้โมจะให้แม่เป็นคนทำนะคะ นี่เวลาแกะออกมาแล้วจะเห็นมันปูที่ตัวกระดองและที่ลำตัวด้วย ส่วนลำตัวปูกับก้ามปูโมจะมาต้มกินอีกทีค่ะ แล้วนี่ก็เป็นขั้นตอนในการแคะมันปูออกจากกระดองนะคะ โมจะใช้ด้ามช้อนกลางในการแคะมันปูออกจากกระดองนะคะ ค่อยๆขูดออกมา เอาเฉพาะมันเหลืองๆก็พอค่ะ ตรงกลางของกระดองที่แข็งๆก็ไม่เอา ส่วนน้ำดำๆที่เห็นเดี๋ยวเราค่อยมาเทออกอีกทีนึงค่ะ มันคือน้ำที่อยู่ในตัวปูค่ะ และที่ลำตัวปูก็มีมันนะคะ จะอยู่ตรงกลางของลำตัวเลย แล้วก็ค่อยๆแคะออกมา มันปูตรงนี้ก็มีเยอะอยู่นะ ค่อยๆทำไปทีละตัวนะคะ ของอร่อยก็ต้องใช้เวลาทำนิดนึง นี่ได้ออกมาแล้ว จากปริมาณปูทั้งหมดได้มันเท่านี้เองค่ะ อย่าลืมเทน้ำดำๆออก เติมไข่ไก่หนึ่งฟอง คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมเกลือนิดหน่อย ต้นหอมจะใส่เลยก็ได้หรือเอาไปโรยตอนย่างก็ได้นะคะ ตักทุกอย่างกลับไปที่กระดองค่ะ แนะนำว่าไม่ควรจะใส่เยอะจนเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นตอนวางมันจะหกออกจากกระดอง นี่ก็เป็นหน้าตาที่หยอดแล้วพร้อมย่างค่ะ ย่างบนไฟอ่อนเท่านั้น รอแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ มันปูกับไข่ก็จะเริ่มเดือดออกมาแบบนี้เลย รอจนไข่สุกนะคะ แนะนำว่าไม่ต้องแห้งจนเกินไปค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่อร่อย นี่ก็เป็นมันปูที่พร้อมทานแล้วค่ะ อยากจะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลย ส่วนลำตัวกับก้ามปูก็เอามาต้มแบบนี้ค่ะ แกะกินได้เพลินๆดีนะ เมนูอ่องปูก็พร้อมทานแล้วค่ะ น่ากินมากๆเลย ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวทางภาคเหนือลองมาแวะชิมดูนะคะ ตามตลาดสดเนี่ยมีขายแน่นอน ยิ่งกินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยฟินมากๆเลย ทั้งหอมทั้งมันแล้วก็เค็มนิดหน่อยจากเกลือค่ะ มาลองทำกันดูนะ